เรียนไทย by ครูป๊อกกี้ มาเรียนภาษาไทยกันค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะ นักเรียนพบกันอีกเช่นเคยนะคะ ในชั่วโมงเรียนไทย by ครูป๊อกกี้ค่ะ ตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่บทที่ แปด อยู่นะคะ บทที่ แปด มีชื่อเรื่องว่าพูดเพราะนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องหลักภาษากันค่ะ เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะอยู่ที่หน้าที่ แปดสิบสาม นะคะ ในหนังสือเล่มภาษาพาทีค่ะ เดี๋ยวให้นักเรียนนะคะ เปิดไปดูที่หน้า แปดสิบสาม ก่อนเลยนะคะ เป็นหน้าของอธิบายเพิ่มเติมความรู้นะคะ เด็กๆ จะเป็นเรื่องของหลักภาษานั่นก็คือการอ่านแล้วก็การเขียนนะคะ จะมีเรื่องของสระอำนะคะ สระเอา แล้วก็สระเอะ แล้วก็สุดท้ายคือสระแอะค่ะ อำออกเสียงอ่านว่าอำ เอาอ่านว่าเอา เอะอ่านว่าเอะ แล้วก็สุดท้ายคือแอะอ่านว่า แอะนะคะ แล้วก็เป็นชื่อของวรรณยุกต์นะคะ เด็กๆนั่นก็คือไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี แล้วก็ไม้จัตวา ส่วนเครื่องหมายนะคะ รู้จักเครื่องหมายสุดท้ายคือเราจะเรียกว่าไม้ยมกนะคะ ไม้ยมกใช้ทำอะไร ใช้ซ้ำคำหรือว่าข้อความนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของสระกันก่อนนะคะ เอาละค่ะ เด็กๆ เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านนะคะ คำสนุกๆกันเลยค่ะ ฝึกอ่านนะคะ สะกดคำที่ผสมด้วยสระเอานะคะ ไปเริ่มกันเลยค่ะเด็กๆ สระเอานะคะ คำแรกค่ะ คำว่าเงานะคะ เงาผสมด้วยอะไร งองู บวกกับสระเอาผสมกันนะคะ อ่านว่า งอ เอา เงา อ่า งอ เอา เงา คำต่อไปค่ะ เตา เตามาจากไหน เตามาจากตอเต่า ผสมด้วย สระเอานะคะ อ่านว่า ตอ เอา เตา อ่านว่า เตา คำต่อไปคำว่าเบาค่ะ เบา มาจากบอใบไม้ ผสมด้วยสระเอา อ่านว่า บอ เอา เบา อ่านว่า เบา ไปดูกันต่อเลยค่ะ ฝึกอ่านกลุ่มคำนะคะ หรือกลุ่มคำที่กลุ่มคำที่ผสมด้วยสระเอานะคะ คำแรกค่ะ เน่า เทา เป้า เหา เผา เตาไฟ ไม่ยากกันเลยนะคะ สระเอา ต่อไปค่ะ ไปดูสระตัวต่อไปกันเลย สระตัวตัวต่อไปนะคะ จะเป็นสระอะไร สระตัวต่อไปก็จะเป็นสระอำนะคะ เด็กๆ สระอำ อำ ไอ ไอ เอา อ่า ต่อมาเป็นสระอำค่ะ กำนะคะ คำแรกกำ กำมาจากกอไก่ ผสมด้วยสระอำ อ่านว่ากอ อำ กำ อ่านว่ากำ ตัวต่อไปค่ะ คำ คำมาจากคอควาย ผสมด้วยสระอำ อ่านว่า คอ อำ คำ อ่านว่า คำ ต่อไปค่ะ คำว่าจำ จำมาจากจอจาน ผสมด้วยสระอำ อ่านว่า จอ อำ จำ อ่านว่า จำ ฝึกอ่านค่ะ คำหรือว่ากลุ่มคำที่ผสมด้วยสระอำค่ะ ตำ ชำ ยำ ขำ นำ ทำนา ภาพนี้นะคะ ตรงกับอะไรคนทำนานะคะ ไม่ยากเลย แล้วไปเริ่มกันต่อเลยนะคะ ฝึกอ่านคำสนุกๆค่ะ ไปกันต่อเลยที่สระเอะนะคะ เอะ สระเอะ มาดูคำที่ผสมด้วยสระเอะกันค่ะ สระเอะนะคะ คำแรก เตะ ตอ เอะ อ่านว่า ตอ เอะ เตะ ตอเต่าผสมกับสระเอะนะคะ อ่านว่า ตอ เอะ เตะ คำต่อไปค่ะ เบะ เบะมาจากไหน มาจากบอใบไม้ ผสมด้วยสระเอะ อ่านว่า บอ เอะ เบะ บอ เอะ เบะ ต่อไปค่ะ คำว่า เละนะคะ เละมาจากไหนคะ เละ เละมาจากลอลิง ผสมด้วยสระเอะ อ่านว่า ลอ เอะ เละ ลอ เอะ เละ อ่านว่า เละนะคะ กลุ่มคำที่ผสมด้วยสระเอะค่ะนักเรียน จะมีคำว่า เกะ เดะ เปะ เพ ผอผึ้งออกเสียงเป็นผอนะคะ เพ และคำสุดท้ายคือ เฮ ภาพนี้คนทำอะไรเอ่ย เละเทะนะคะ ภาพนี้ตรงกับคำว่า เละเทะ ไม่ยากกันเลย ไปดูสระตัวต่อไปนะคะ สระสุดท้าย นั่นก็คือ สระแอะนั่นเองค่ะ คำที่ผสมด้วยสระแอะนะคะ คำแรกค่ะ คำว่าแกะ แกะมาจากกอไก่ผสมด้วยสระแอะ อ่านว่า กอแอะ แกะ กอแอะ แกะ อ่านว่า แกะ คำต่อไปค่ะ แคะ แคะมาจากคอควาย ผสมด้วยสระแอะ อ่านว่า คอ แอะ แคะ คอแอะ แคะ ต่อไปคำว่าและค่ะ และมาจากลอลิง ผสมด้วยสระแอะ อ่านว่า ลอ แอะ และ อ่านว่า และ และเรามาดูกันต่อนะคะที่การฝึกอ่านกลุ่มคำที่ผสมด้วยสระแอะค่ะ จะมีคำว่าแงะ แชะ แซะ อ่ะ คำนี้ขอโทษค่ะ ซอโซ่นะคะ แซะ ต่อไปคือแทะ ต่อไปคือแตะ แล้วก็คำสุดท้ายคือแปะนั่นเอง คำนี้นะคะ อ่านว่ามีแกะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ และต่อมาค่ะก็จะเป็นเรื่องของเครื่องหมายวรรคตอนนะคะ ในบทนี้นะคะ คุณครูก็จะพามาดูเรื่องของเครื่องหมายไม้ยมกนั่นเองค่ะเด็กๆ เรามาดูกันเลย อันนี้คือหน้าตานะคะ ไม้ยมกนะคะ ถ้าเราเจอแบบนี้ เอาละค่ะ เครื่องหมายไม้ยมกนะคะ เรียกว่าไม้ยมกนั่นเอง ไม้ยมกนะคะ จะเขียนหลังคำหรือกลุ่มคำประโยค เพื่ออ่านซ้ำคำหรือกลุ่มคำหรือซ้ำประโยคนั่นเองค่ะ สวย ไม้ยมก อ่านว่าสวยสวย ซ้ำคำนะคะ ในวันหนึ่ง ไม้ยมก อ่านว่าในวันหนึ่ง วันหนึ่ง ซ้ำกลุ่มคำ ต่อไปรถมาแล้ว ไม้ยมก อ่านว่ารถมาแล้ว รถมาแล้ว ซ้ำประโยคค่ะ ต่อไปค่ะ มีเสียงตะโกนว่าไฟไหม้ ไม้ยมก อ่านว่า มีเสียงตะโกนว่าไฟไหม้ ไฟไหม้ ต่อไปค่ะ มารู้จักคำอื่นๆกันนะคะ ว่ามีคำใดบ้างที่ใช้ไม้ยมกนะคะ จะเป็นตัวอย่างค่ะ คำแรกสวยๆ ต่อไปคือเด็กๆ อื่นๆ จู่ๆ เพื่อนๆ ใกล้ๆ จริงๆ เอิ๊กเอิ๊ก แอ๊กแอ๊ก ค่อยๆ ต่างๆ ใหญ่ๆ คนหนึ่ง คนหนึ่ง ทุกวัน ทุกวัน ไม่ยากกันเลยใช่ไหมคะเด็กๆ ฝากเด็กๆฝึกอ่านทบทวนด้วยนะคะ สำหรับในวันนี้นะคะ เราก็เรียนรู้กันเรื่องของสระไปเบื้องต้นแล้วนะคะ ส่วนในหนังสือนะคะ เดี๋ยวจะพาอ่านในชั่วโมงต่อไปนะคะ สำหรับในวันนี้นะคะ ถ้าใครที่มีเวลาว่างก่อนก็สามารถฝึกอ่านก่อนได้เลยนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ส่งงานโปรเจกต์นะคะ ก็สามารถทำได้ในชั่วโมงนี้เลย เพราะว่าเมื่อวานนี้ครูป๊อกกี้สั่งโปรเจกต์ไปนะคะ ซึ่งจะเป็นใบงานนะคะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากเด็กๆฝึกอ่านทบทวน วันนี้ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยณที่นี้ค่ะ พบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ เด็กๆเรียนไทย by ครูป๊อกกี้ สำหรับวันนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ
I let it fall, my heart, and as it fell, you rose to claim it. It was dark, and I was over until you kissed my lips and you saved me. My hands, they were strong, but my knees were far too weak to stand in your arms without falling to your feet. But there's a side to you that I never knew, never knew all the things.